สวัสดีครับอยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับ ก็ มากันแล้วกับ ตู้ใหม่นะ พร้อมกับกิจกรรมใหม่ แล้วก็ กิจกรรมนี้มันก็จะมาพร้อมกับตู้ใหม่ เช่น กิจกรรมเก่าๆนะที่มาพร้อมกับตู้เก่า แล้วก็วันนี้ผมจะมาลง Quest Extra ระดับยากมากนะ ก็ Quest เนี้ย ถ้าเราลงครั้งแรกเราจะได้ ห้าแสน แต้มนะ อันนี้ผมก็ทำคลิป ไว้ทุกๆ ทุกๆครั้งที่มีกิจกรรมอัปเดตใหม่ มาพร้อมกับตู้ใหม่ ผมก็จะทำนะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำ ตู้ของควินซี่ แคนดี้ อ่า แคนดิส กับ ไอเดอะซูเปอร์สตาร์ มาเรามาดู เดี๋ยวเรามาลอง ลงกันเลยดีกว่า ยมทูต อืม เดี๋ยวนะ สังหาร ยมทูต อืม สังหารยมทูต ผมจะเอาโกะไป อันนี้ผมเอาโกะไป สักครู่นะ เอาอิจิโกะไปลุย ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้ลงผมก็แนะนำให้ลงนะ เพราะว่ามัน มันได้แต้ม ห้าแสน แต้มเลย ของรางวัลมันก็ตามแต้มที่เราเก็บนะ ถ้าเราลงครั้งแรกเนี่ยเราได้แต้มเลย ห้าแสน แต้ม เมื่อเคลียร์ครั้งแรกนะ ครั้งแรก ผมจะเน้นไปที่ลด skill cooldown ท่าโจมตีแรง โอเคปะ ต้องระวังนิดนึงมันจะมีตัวที่ตีแรงมาก ทีเดียวแทบตายเลย มาดี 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 อุ้ย ครึ่งหลอด เฮ้ย ผมคิดเมื่อกี้ว่า คิดว่ามันตายแล้วนะ มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นทางหน้าจอ โอ้ ไม่งั้นผมไม่โดน เมื่อกี้เลยนะเนี่ย คือมองไม่เห็น โดนไปเลยเกือบครึ่งหลอด เอ้าโดนอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ผมต้องระวังนิดนึง อืมเดี๋ยวนะ ต้องระวังนิดนึง อะไร เจอเข็มปจิ โอเคเริ่มเลือดแล้ว มาดีเข็มปจิเข็มปจิ เรียบร้อย ก็เคลียร์ตาแรกเราได้แล้วห้าแสนแต้ม
間に合ったみてえだな。
อันนี้ผมแนะนำให้มาเล่นกันนะ เพราะว่าถ้าเราได้แต้มเยอะมันก็ได้ของรางวัล ตามเงื่อนไขตามแต้มเลยอะเนี่ยได้ละห้าแสนแต้ม แล้วก็ของรางวัลที่ได้ โอ้ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแต้มก่อน นี่นะแต้ม ผมก็ถ้าได้ห้าแสนแต้มที่ผมเคลียร์ไปมันก็มาถึงประมาณ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่นี่ อ่า อันนี้อันนี้มันล้านละเดี๋ยวนะ อืมก็ถึงประมาณนี้ เนี่ยต่อไปเนี่ยหกแสนแต้มผมก็ได้ ลูกแก้ววิญญาณอีกห้าสิบเพชร โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ